สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำข้อความวิ่งแบบวิ่งให้มันวิ่งเป็นแบบเส้นโค้งนะครับอ่าที่แบบตามยูทูบเบอร์ดังๆเขาชอบใช้กันนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม After Effects นะครับจะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังอยากได้ข้อความสวยๆไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเราแบบยูทูบเบอร์ดังๆนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์มาแนะนำนะครับไฟล์เทมเพลตแบบนี้จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีลูกเล่นและ transition ต่างๆมาพร้อมในตัวแล้วนะครับวิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับเพียงแค่ลากมาลงไทม์ไลน์แล้วแก้ไขข้อความหรือเพื่อนๆอยากจะแก้ไขรูปแบบเองก็สามารถทำได้ทั้งหมดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้ติดต่อมาที่ผมได้ทุกช่องทางหรือดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีการทำข้อความวิ่งแบบเป็นเส้นโค้งๆครับมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับว่าแบบตามช่องยูทูบเบอร์ดังๆเนี่ยช่องต่างๆเนี่ยเขาทำข้อความที่มันจะวิ่งแบบที่มันจะไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงครับมันจะวิ่งเป็นแบบตามเส้นโค้งตามอะไรอย่างเงี้ยเขาทำกันยังไงครับวิธีการทำเนี่ยมันไม่ยากเลยครับก็เดี๋ยวไปลองดูที่โปรแกรม After Effects กันเลยนะครับก็มาที่โปรแกรม After Effects นะครับก่อนอื่นครับสร้าง Composition ขึ้นมาหนึ่งอันก่อนนะผมตั้งมันว่า Text แล้วกันแล้วก็เอ่อผมตั้งเป็น โฟร์ เค แล้วกันแล้วก็ตั้งประมาณนี้แหละของผมแล้วผมก็กดโอเคเลยเดี๋ยวผมสร้าง solid ขึ้นมาสักอันนึงก่อนนะเพื่อเป็น background นะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสีดำเนี่ยมันอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะผมจะสร้าง solid ถ้าเกิดของเพื่อนๆสร้างเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องสร้าง solid ก็ได้ของใครบางคนอาจจะแบบเปิดเป็นแบบให้มันเป็นให้มันเป็นโป่งๆแบบนี้ก็ได้นะก็คือกดเปิดตรงเนี้ยเปิดปิดแต่ผมเอา background มาวางไว้อันนึงเพื่อให้แบบเออจะได้มองชัดๆหน่อยนะอ่าก็มาถึงเนี่ยเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำเนี่ยก็สร้างข้อความไปเลยนะส่วนใหญ่ที่เขาจะเล่นกันอ่ะเขาก็จะแบบอาจจะเป็นคำที่แบบ อ่าอย่างเช่น คำลากยาวๆอ่ะอย่างเช่นคำว่า อ่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยแบบ วู้ อ่ายาวๆอย่างเงี้ยใช่ไหมที่เขาจะชอบใช้กันอ่ะ อันนี้คือคือแบบคำจำลองเฉยๆนะคือจริงๆมันก็คือคำอะไรก็ได้นั่นแหละ หรือบางคนจะไปเป็นคำแบบเป็นอะไรก็ช่างเอาเอางี้ดีกว่าเป็นอะไรก็ช่างแล้วกันนะเออเป็นอะไรก็ช่างนั่นแหละเดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่า วิธีการทำข้อความวิ่งตามเส้นโค้งแล้วกันผมเอาคำอย่างเงี้ยแหละแต่จริงๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมก๊อปคำนี้ก่อนบางคนเนี่ยเขาก็จะไปทำเป็นแบบเลขห้าเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็ให้มันแบบวิ่งเป็นเส้นโค้งนะแล้วก็เซฟออกเป็นเก็บไว้เป็นแบบเออเวลาแบบหัวเราะอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไอ้เลขห้าเนี่ยวิ่งโค้งๆเนี่ยมาใส่อ่าก็ทำได้ผมก็เห็นก็เยอะอยู่นะอ่าเดี๋ยวผมกลับไปคำเมื่อกี้กันอ่า แล้วก็ให้เพื่อนๆปรับแต่งฟอนต์สีขอบอ่าถ้าเกิดใครเปลี่ยนสีก็จิ้มขึ้นมาเปลี่ยนสีกดโอเคอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะเปลี่ยนสีขอบเนี่ยมันจะมีอยู่สีขอบกับสีตัวข้อความเนี่ยซ้อนทับกันนะเพื่อนๆกดด้านล่างตรงเนี้ยข้างๆมันอ่ะ มันก็จะเป็นสีขอบนะก็กดขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนสีอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีขอบนะกดโอเคแล้วก็เวลาทำขอบในโปรแกรม After Effects เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกตรงเนี้ยเพื่อนๆลองเลือกดูนะถ้าเกิดมันเป็น Stroke Overfill เนี่ยมันจะเป็นเหมือน stroke มันจะอยู่กินเข้าไปข้างในข้อความอะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้มันอยู่แบบกินด้านนอกตัวข้อความอะเออเพื่อนๆก็ต้องเลือกเอ อเลือกคำนี้มั้งเดี๋ยวลองดูก่อน fill over stroke อ่า น่าจะใช่ fill over stroke เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ อ่า ใช่ครับ มัน มันอยู่ด้านนอกข้อความแล้วนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมันเป็นคำนี้อยู่เนี่ย stroke over fill เนี่ย มันจะกินด้านในตัวข้อความของเรานะ อย่างเงี้ย มันจะกินด้านใน ถ้าเกิดเราเพิ่มขอบเนี่ย เพิ่ม stroke เนี่ย มันก็จะกินจนข้อความเราเต็มไปเลยนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกคำนี้ fill over stroke เนี่ย มันจะไปเป็นขอบด้านนอกข้อความ อ่า เราก็เลือกด้านนอกนั่นแหละ ถูกแล้ว อ่า พอเราทำอย่างนี้เสร็จผมจะขยายให้มันใหญ่อีกสักนิดนึง เพื่อความเห็นชัด แล้วก็ขยาย stroke คือรูปแบบ เอ่อ การตั้งค่ารูปแบบให้มันฟอนต์เฟินสีอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆไปจัดการตาม ตามใจชอบของตัวเองกันเลยแล้วกันนะ ผมก็จะมาจัดแบบคร่าวๆแล้วกันไอ้พวกรูปแบบต่างๆเนี่ย แล้วก็หลักๆเนี่ยผมจะมาสอนให้ไอ้ตัวข้อความที่ผมพิมพ์อยู่เนี่ย ให้มันวิ่งตามเส้นโค้ง หรือให้มันวิ่งเป็นแบบโค้งๆนะ ให้มันวิ่งเป็นโค้งๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาตรง position ปกติเนี่ย มันก็จะเป็นการวิ่งแบบเส้นตรงอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นวิ่งแบบเส้นตรงอย่างเงี้ย ในคลิปนี้เราไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วนะ อันนี้คือวิ่งเส้นตรง อ่า เราไม่เอา วิธีการทำเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆครับ มาตรง เอ่อ กดที่ตัวข้อความของเราอยู่นะ กดที่ตัว text เนี้ย แล้วให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ pen tool ตรงนี้นะ pen tool กดไป กดให้มันเป็นที่เป็นแบบปากกาตรงเนี้ย แล้วเพื่อนๆย่อจอ preview ของเราย่อก็คือเลื่อนลูกกลิ้งลงนะ เลื่อนลูกกลิ้งลงมันจะเป็นการย่อใช่ไหม เลื่อนลูกกลิ้งขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นการขยาย เราเลื่อนลงไปสักหน่อยเพื่อที่เราจะทำการวาดเส้นให้มันนั่นเองนะ แล้วเรากดที่ตัวข้อความอยู่นะ กดที่ตัวนี้อยู่ เพื่อนๆอยากให้มันวิ่งยังไง เพื่อนๆวาดไปเลยนะ วาดมัน มันก็เหมือนกับการใช้ Pen Tool ใน ใน Photoshop อ่ะ อ่า เวลาใช้เครื่องมือนี้นะ อ่า อย่างเช่น อย่างเงี้ย เวลาวาดเนี่ย เราอาจจะวาดให้มันออกนอกกรอบนอกงานเราสักหน่อยนะ วาดอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะวาดให้มันวิ่งอย่างเงี้ย ให้มันวิ่งอย่างงี้ใช่ไหม เป็นเส้นโค้ง ผมวาดอย่างงี้ดีกว่า อ่า เวลาเราวาดเนี่ย เราวาดจุดที่สองเนี่ย เรากดค้างแล้วเราดึงขึ้นดึงลงเนี่ย มันก็จะเป็นการทำให้มันโค้งใช่ไหม เพื่อนๆดูสีชมพูนะ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวผมจะดึงขึ้นอย่างนี้สักนิดนึง แล้วก็มาจิ้มอีกจุดหนึ่ง ผมก็จะดึงเงี้ยให้มันโค้งอย่างนี้ใช่ไหม อ่า แล้วก็ไปอีกจุดหนึ่งให้มันโค้งอย่างนี้ แต่อันตรงเนี้ยมัน มันอยู่นอกจอเราแล้ว ตรงเนี้ยอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ผมจะวาดแนวๆประมาณนี้ วาดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดึงจุดทีหลังก็ได้ ถ้าเกิดเราเห็นว่าสวยไม่สวย อ่ะ พอวาดเส้นได้แล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกลับมาที่ข้อความเรานะ เปิดลูกศรตรงนี้ลงมา แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรง text นะ ตรงคำว่า text แล้วก็ path option นะ แล้วก็ตรง path เนี่ย จากนั้นเนี่ย เลือกเป็น แมส หนึ่ง ไอ้ แมส หนึ่ง เนี่ย มันก็คือเส้นนี้แหละ มันคือเส้นที่เราวาดขึ้นมา ก็คือ แมส หนึ่ง นะ อ่า พอเลือกไปแล้วเนี่ย ไอ้ตัวข้อความเนี่ย มันก็ไปยึดติดกับเส้นที่เราวาดแล้วนะ แต่มันยังอยู่ด้านล่างของเส้นอยู่ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้ครับ reverse path กด on อ่า ตอนนี้มันอยู่ด้านบนแล้วนะ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ข้อความมันอยู่บนเส้นแล้วใช่ไหมเออเราจะมาทำการ animate มาแล้วกัน อ่ะ animate มันเลย ก็คือเราจะทำการเลื่อนให้มันเลย ให้เพื่อนๆมาดูในส่วนของคำว่า first margin ตรงนี้นะ first margin อ่ะ เพื่อนๆลองเลื่อนไป นี่ครับ เห็นไหม เห็นไหม ลองเลื่อนออกไป เราจะทำการเลื่อนให้มันจากขวาไปซ้ายนะ เพราะว่าภาษาไทยภาษาเราเนี่ย มันก็ต้องขึ้นทีละตัวจากคำแรกก่อนใช่ไหมอย่างเงี้ย มันก็ต้องขึ้นทีละตัวเวลาการอ่านอ่ะ มันต้องอ่านกันอย่างนี้ใช่ไหม มันไม่ใช่ว่าภาษาเราไปอ่านแบบด้านนี้มาอย่างเงี้ย มันก็อ่านยากใช่ไหม ถ้าเกิดสมมุติเราเลื่อนจากซ้ายไปขวาเนี่ย คำมันจะอ่านยากกว่า เพราะว่าไอ้คำเนี้ยมันอยู่ด้านท้ายเนี่ยมันคืออะไรวะ คนอ่านก็จะงง เพราะว่าภาษาเราเนี่ยไม่ได้อ่านจากขวาไปซ้ายใช่ไหม ภาษาบ้านเราเนี่ยอ่านจากซ้ายไปขวา เราเลยต้องเลื่อนข้อความจากขวาไปซ้ายอ่าเราต้องเลื่อนข้อความจากขวาไปซ้าย อันนี้ในกรณีถ้าเกิดเป็นคำนะ ถ้าเกิดเป็นคำ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเลขเลขห้าเนี่ย เพื่อนๆจะวิ่งจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนี่ยมันไม่มีผล เพราะว่ามันเป็นแค่เลขห้า แต่ในกรณีถ้าเกิดเป็นคำพูดเนี่ย เราควรจะจำเป็นต้องเลื่อนจากขวาไปซ้าย เพราะว่าอย่างเช่นอ่ะอย่างเงี้ย อย่างของผมเนี่ยเขียนคำว่าวิธีการทำข้อความวิ่งตามอ่ะเราก็จะได้อ่านเป็นคำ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 ไปได้ถูกต้องนะอ่าอันนี้ก็คือข้อควรคำนึงสักหนึ่งอย่างนั่นแหละ เราไม่ได้แบบโอ๊ยจะทำลูกเล่นแค่ให้มันวิ่งโค้งไปแบบให้มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ได้ไง มันทำอะไรมันต้องต้องนึกถึงเวลาใช้งานจริงด้วยอ่าก็มาดูในส่วนของ first margin นะ เราจะเลื่อนจากขวาไปซ้ายนั่นเองนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนออกไปนอกจอไปเลยเลื่อนไปอย่างงี้อ่าพอเลื่อนไปนอกจอเสร็จแล้วเนี่ย มันกรอบมันอยู่นอกจองานของเราแล้ว ให้เพื่อนๆมาสร้าง keyframe เข้าไปหนึ่งจุด กดตรงเปิดสร้าง keyframe ตรงนาฬิกาจับเวลาก่อนนะ มันก็จะได้มี keyframe ขึ้นมาหนึ่งจุด จุดเนี้ยมันเป็นจุดแรกใช่ไหมจุดแรกเราก็คือจุดนี้ก็โอเคแล้ว แล้วเราเลื่อนเส้น playhead ออกมาสักตามระยะเวลาแล้วกัน แล้วแต่ข้อความแล้วแต่ของแต่ละคนนะ เราก็เลื่อนออกมาก่อน แล้วเราก็ทำการเลื่อนข้อความไปทางซ้าย ถ้าเกิดมันเลื่อนยากเนี่ย เวลาเลื่อนอยากให้เลื่อนแบบเร็วๆอ่ะ เพื่อนๆกด shift ค้าง แล้วทำการเลื่อนนะ มันจะได้เลื่อนแบบไปทีละเยอะๆนะ มันจะได้เลื่อนไปทีละเยอะๆอย่างนี้ อ่า เราก็เลื่อนให้ไอ้คำสุดท้ายมันออกไปนอกจอให้หมดอ่ะ อ่า อย่างเงี้ย พอละ แล้วก็ลองเล่นดู ปึ๊บ นี่ แต่มันอาจจะวิ่งเร็วบางที ถ้าเกิดเราอยากให้อ่านรู้เรื่องด้วยเนี่ย เราก็อาจจะต้องช้ากว่านี้นิดนึง อ่า เราก็ดึง keyframe ออก ผมกดฟิต อ่า ลอง play ดู อ่า ก็อาจจะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยคือผมพิมพ์ข้อความเยอะเองไง เพราะว่าผมต้องการให้ตัวข้อความเนี่ยมันยาวๆ ผมก็เลยพิมพ์ข้อความเยอะ แต่การเล่นพวกนี้จริงๆเนี่ยเขาอาจจะเล่นแบบเป็นแบบเป็นเสียงกรี๊ดอะเป็นกรี๊ดคำเดียวอะแต่เป็นดอนเด็กยาวๆ หรือเป็นแบบเสียงอ้าแล้วก็สระอายาวๆอะสระอาเยอะๆอะอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูเลยก็ได้อะสมมุติ อันนี้คือสมมุติอย่างนี้นะ อ่า อย่างเงี้ยเขาจะเล่นกันอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็นคำเดียวไง แต่เมื่อกี้เนี้ยผมพิมพ์คำยาวเป็นประโยคเลยไง การพิมพ์ของผมอ่ะมันเลยแบบอาจจะอ่านยากไง แต่ถ้าเกิดเล่นจริงๆเนี่ยเขาก็จะเล่นไอ้คำคำเดียวเนี่ยแหละ แต่ไปเน้นตัวตัวด้านหลัง อย่างเช่นอย่างเงี้ยนี่แหละ แล้วก็หรืออาจจะเป็นสมมุตินะ อันนี้สมมุติ อ่า อะไรอย่างเงี้ย กรีดไปอย่างงี้ หรืออาจจะแบบเป็นอย่างนี้แล้วกัน อู้ อาจจะเป็นเสียงร้องอู้เป็นเสียงกรี๊ดเล่นเครื่องเล่นกรี๊ดอะไรก็ว่ากันไปก็ก็ไปใส่อ่าแต่สมมุติเนี่ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนคำแล้วเนี่ยแล้วแบบมัน ไอเฟรมแรกเนี่ยมันเลื่อนเข้ามาแล้วก็ไปเลื่อนออกไปแค่นี้เลื่อนออกไปอ่าเลื่อนออกไปแค่นี้ อ่าแต่ถ้าเกิดมันเป็นคำเดียวอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะให้มันวิ่งเร็วกว่านี้ก็ได้เพราะว่า เพราะว่าเรารู้แหละเพราะว่ามันต่อให้มันวิ่งเร็วยังไงเราก็รู้แหละว่าไอ้คำนี้คือคำว่าอะไรเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเลื่อนช้าให้อ่านทันอ่ะมันไม่จำเป็นต้องอ่านทันเราอาจจะเลื่อนให้มันเร็วๆไปเลย อาจจะเลื่อนให้เร็วอย่างเงี้ยอู้ อ่า อะไรประมาณนี้ วิธีการเล่น ดูมันเหมือนงูยังไงไม่รู้นะวอแหวนเนี่ยอันเนี้ยมันเหมือนเป็นโซ่ยังไงก็ไม่รู้ เออเปลี่ยนคำดีกว่า เอาเป็น สระอาแล้วกัน อ่าอย่างนี้ เสียงแบบเสียงกรี๊ด อ่าแล้วก็มาดูที่ตัวเส้นของเราแล้วกันถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะดัดเนี่ยแบบมันวิ่งไม่สวยเนี่ยเพื่อนๆก็กดตัว V ที่คีย์บอร์ดหรือมาเลือกเป็นลูกศรตรงนี้นะ selection tool นะกดตัว V ก็สามารถดัดได้หมดเลยนะมันจะมีจุดอย่างเงี้ยจุดตามเส้นที่เราวาดนะจุดอย่างเงี้ยจุดที่เราวาดแล้วถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะไม่สวยนะเพื่อนๆต้องดึง เขาเรียกว่าไอ้ไอ้เส้นแกนของมันอย่างเงี้ยดึงอย่าให้มันแบบดัดอย่างเงี้ยมันจะไม่สวยเส้นนี้นะเส้นนี้ถ้าเกิดดัดอย่างเงี้ยจะไม่สวยให้เพื่อนๆดึงให้มันโค้งด้วยอ่ะ ให้มันโค้ง ถ้าเกิดเราดัดมันใหม่นะอ่าอย่างเงี้ย อ่าเราก็ดึงมันได้หมดนะอย่างนี้ดึงได้หมด เปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางก็ได้อ่ะ มันก็จะเป็นมันก็จะวิ่งตามเส้นที่เรา จัดใหม่นั่นแหละเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราดึงดึงลงมันก็ลงมาด้านล่างอย่างนี้ อ่า ดึงไซส์โค้งอย่างเงี้ยมันก็วิ่งไซส์โค้งมาอย่างนี้ อ่า เห็นไหมเห็นไหม เราดึงขึ้นไปอย่างนี้ อ่าหรือไม่จะไปพิมพ์เลขห้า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  อ่าหลายๆคนเนี่ยผมเห็นหลายช่องอยู่นะเขาก็เล่นอย่างนี้ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดจะให้มันเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งเราก็ อ่าก๊อปตัวเดียวกันเลยขึ้นมาเลยก็ได้อ่ะ Control D ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วผมจะ ไปเปิดไอตัว first margin อันเนี้ยผมจะไปเปิด first margin นี้แล้วก็ทำกลับหลังกันอ่าเราอาจจะลองสลับ keyframe ดูเลยก็ได้ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมอย่างเงี้ยอันนี้คือที่ผมก๊อปขึ้นมาใหม่นะผมสลับ keyframe หน้าหลังแล้ว เราก็ลองดูเนี่ยครับมันก็จะเป็นแถวเดียวกันอย่างนี้ใช่ไหมมันก็มาชนกันอ่าแต่เราสามารถดึงเขาเรียกว่าดึงเส้นเส้นของมันอะเส้นที่เราวาดมาเนี่ยไปอีกทิศทางหนึ่งไม่ให้มันทับกันก็ได้อ่าอย่างนี้ ให้มันแบบ สวนทางกันก็ได้นะ ไอ้ขวามันไปซ้ายซ้ายไปขวาอย่างนี้ อ่าลองดู ฟุ๊บ นี่ เราก็ไปวาดกันเอาเราอยากจะวาดยังไงเราก็วาดไป อะไรแนวๆประมาณนี้แล้วกันนะ อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแบบวิธีการทำข้อความสวยๆเท่ๆตามสไตล์ยูทูบเบอร์อีกสักหนึ่งรูปแบบแล้วกันนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรือติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมทำอะไรสอนอยากให้สอนอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ